สวัสดีครับ คลิปนี้จะชวนมาทำ Pop Up ลักษณะดาวกระจาย หรือ วงกลม ฟรุ้งฟริ้งลักษณะนี้ครับ เริ่มกันเลยครับ เปิด New Composition เหมือนเดิมของเราก็ สัก สิบ วินาที Full เอช ดี ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด เฟรม per sec เปิด New Solid Layer เพื่อทำมาเป็น Background ตั้งชื่อเป็น บี จี Make Composite โอเค เปิด New Shape Layer เพิ่ม Rectangular ให้มัน เข้ามา เพิ่ม Fill เข้ามา โอเค เปิด Path Set Keyframe แรก ของ Size กับ Position Keyframe แรกของ Size ปลดล็อกลิงก์ลูกโซ่ออก ให้ความกว้าง หนึ่งร้อย พิกเซล ความสูงในแกน Y เป็น ศูนย์ Position ศูนย์ ศูนย์ โอเค ไปสักวินาทีที่ เอ้ย ไปสักที่เฟรม เฟรมที่ สิบห้า ให้ขนาด ด้าน x เป็น ศูนย์ ด้าน y เป็น สองร้อย พิกเซล Position ไปที่ ขึ้นข้างบนลบสามร้อย ผลที่ได้ก็จะเป็น ลักษณะนี้ ขอเปลี่ยนสีมันหน่อยดีกว่าเป็นสีขาว โอเค สีขาวเรียบร้อย เอ่อ ลากคลุม คีย์เฟรม กด หรือ คลิกขวา Keyframe Assistant Easy Ease เปิด Graph Editor เหมือนเดิม ก็ ดึงมันเข้ามา โอเค อืม มันจะ นิ่มนวลลง โอเค หลังจากนั้นก็ไปเพิ่ม จริงๆ เพิ่มตรงนี้ก็ได้ เพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปเพิ่ม repeater เพิ่ม repeater เปิด repeater ออกมา ตอนนี้มันมีจำนวนอยู่ สาม copy ถ้าเราจะสังเกตดู นี่คือ สาม copy สาม copy นี้เนี่ย ในระยะ ร้อย พิกเซลเนี่ย มันก็จะเอาจำนวน สาม copy นี้มาคลี่ออกไป แต่เราไม่ให้มันคลี่ในแนว นี้ ก็ไปเปลี่ยนเป็นศูนย์ เราจะให้คลี่ในรูปวงกลม เราอยากได้สัก แปด copy ในหนึ่งรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ก็ควรจะเป็น สามร้อยหกสิบ หารด้วย แปด นะ มันก็จะออกมาลักษณะนี้ นี่ผลที่ได้ เสร็จไปหนึ่งตัว ผลที่ได้เป็นแบบนี้ มันใช้เวลาประมาณ สิบ สิบห้า เฟรม คลิกที่ ตัวมัน กด Alternate <coughs> พร้อมกับกดลอลิง ตัดมันออกไป Copy มันสักเท่าไหร่ดี Control D หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก <coughs> Copy มัน หก อัน ก็ ทำการกระจายมันออกไป ตัวถัดมา กระจายไป ตัวถัดมา กระจายไป ถัดมา กระจาย ถัดมา กระจาย ถัดมา กระจาย คลิกเลือกทั้งหมด กด S เข้าไปปรับลดขนาดมัน ให้มันแตกต่างกันไป เหลือ เก้าสิบ เหลือ แปดสิบ เหลือ เจ็ดสิบ เหลือหกสิบ เหลือห้าสิบ เหลือสี่สิบ ครับ คลิก กดชิปด้วย เลือกทั้งหมด ปิดออกมา คลิกขวา ไปที่ Keyframe Assistant Sequence Layer เราไม่ต้องให้มัน overlap กัน คลิกโอเค มันก็จะกระจายมาถึงประมาณนี้ อลองดู ตุบตับ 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 ตุบ แค่นี้ก็สวยละ เราได้ดาวกระจาย ทีนี้ถ้าอยากจะให้มันมีสีสันก็ไปเปลี่ยนเอาทีละตัว เปลี่ยนสี คลิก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  เปลี่ยนสี ตามใจชอบเลย อืม ปุ๊บปับ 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 แค่นี้ก็สวยแล้ว อยากได้มากน้อยแค่ไหนก็ทำการ Copy เหมือนตะกี้เลย ทีนี้มาถึงวงกลม วงกลมเราก็ไปเปิด New Solid Layer เอาเป็นสีขาวก่อนเลย ปั๊บ แล้วก็ไปสร้างมาร์คให้มันไปใช้ Ellipse Tool กด Ellipse ปั๊บ คลิกไปที่ตรงกลาง แล้วก็ลากออกมากด Ctrl ด้วย กด Shift ด้วย มันก็จะได้เป็นวงกลมเอาสักประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Mark กด Ctrl D เพื่อ Copy มัน เปิดค่าของมันออกมา ที่ keyframe ศูนย์ กด Home มันกลับมาที่ keyframe ศูนย์ เราก็ไปเล่นกับตัว Mask Expansion ที่ keyframe ศูนย์ คลิก คลิก Mask Expansion หรือเราจะกด Mask หนึ่ง แล้วก็ Control กด Mask สอง จะได้ทำไปทีเดียวพร้อมกันครับ เอ่อ Mask หนึ่ง เราไปที่สักขยายมันสัก ห้าสิบ พิกเซล แล้วไปที่ keyframe สัก สิบห้า เหมือนเดิม ก็ให้ลดลงเหลือศูนย์ ในขณะเดียวกัน คลิกเลือกเฉพาะ Mark สอง เปลี่ยนเป็น Subtract มันก็จะได้เป็น เดี๋ยวเรา Solo Layer นี้อย่างเดียวก่อนดีกว่า ยังมองไม่เห็น เราก็ปรากฏที่ Layer กด U เพื่อให้มันดูง่ายๆ แล้วเราก็ทำการดึงกลับมาที่ Keyframe นี้ก่อน แล้วค่อยดึงมันมาที่ตรงนี้ ยังไม่เห็นอะไร งั้นไปตั้งค่าใหม่ ตัวแรกเป็นศูนย์ ตัวหลังเป็นห้าสิบ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันตัวแรกเป็นศูนย์ อ่ะ มาละ ตัวหลังเป็นห้าสิบ ลองดู เอาคลิกตรงนี้เพื่อที่จะให้มาร์กมันหายไป คลิกดู ปั๊บ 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 รู้สึกจะอืดไปนิดนึงไหม ก็ลากคลุมมันทั้งหมด กด alternate แล้วก็กดมันไปให้เหลือสัก สิบห้า เฟรม สัก ยี่สิบ เฟรมก็พอ ประมาณที่ ยี่สิบ เฟรม แล้วก็ไปเช่นเดิม คลิกขวา Easy Ease ลากคลุม มันจะได้หนึบเหมือนหนึบกว่าเดิม ส่วนตัวล่างเนี่ย Easy Ease ตัวเดียวพอ เพราะว่าขา ขาลบเนี่ยต้องให้มันเร็ว โอเค เอาลองดู ตึ๊บ ตึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้ก็ปิด ของเราไปที่ ยี่สิบ เฟรมใช่ไหม เราก็เช่นเดิม alternate ลอลิง Control D หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เช่นเดิม กระจาย กระจาย คลิก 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 กระจาย แล้วก็กดชิป เลือกทั้งหมด กด S เหมือนเช่นเดิม คลิกออกมาข้างนอก แล้วก็ไปตั้ง สเกลลดมาเหลือ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ คลิกทั้งหมด ปิดไอ้นี่ก่อน แล้วก็คลิกขวา Keyframe Assistant Sequence Layer ปั๊บ ก็จะได้ประมาณนี้ เอาลองดู ตุบตับ ตุบตับ อยากได้ได้มากได้น้อยก็ Copy เอา ทีนี้ก็ ก็ไปเปลี่ยนสี การจะเปลี่ยนสีตัวนี้มันต้องมาที่นี่ Layer Solid Setting หรือว่า หรือว่า Control Shift Y Control Shift Y แล้วมาเปลี่ยนสีตรงนี้ Control Shift Y เปลี่ยนสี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  Control Shift Y เรียบร้อยเราก็เอาโซโล่มันออก จะได้เห็นทั้งหมดเลยทีนี้ ลองดู ตุบตับ ตุบตับ เรียบร้อย อยากได้ <coughs> มากน้อยช้าเร็ว เล็กใหญ่ สีอะไร ปรับเปลี่ยนได้ อยากได้จำนวนมากก็ Copy มันเพิ่ม เพิ่มเข้าไป ก็ <coughs> คงจะพอได้ไอเดีย จริงๆมันก็มีวิธีอื่นอีก เหมือนกันที่สามารถทำคล้ายๆกัน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ